เขาไม่เห็นมีปัญหาทำไมไม่ไม่มีทำไมไม่มีผมถึงบอกแล้วมัซฮับบางมัซฮับเนี่ยเอายกตัวอย่างเลยอย่าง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 ไอ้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 เรื่องดาราศาสตร์เนี่ย เรื่องดาราศาสตร์เขาไม่เอา เข้าเดือนออกเดือนเขาไม่เอา เขาไม่เอาแล้วขอร้องนะอย่ายกอัลกุรอานเลยนะยกหะดีษทั้งกุรอานนะ ถ้าพี่น้องยกอัลกุรอานแล้วก็หะดีษมาเนี่ยพี่น้องฟังไว้แล้วกันนะใครก็ตามที่ยกอัลกุรอานแล้วก็อัลหะดีษที่บอกว่าเวลาจะเข้าเดือนออกเดือนเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีดิลฟิตรีอีดิลอัฎฮาอะไรเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยแล้วเอาดาราศาสตร์มาฟันธงเนี่ยพี่น้องครับผมบอกเลยนะอันนี้นี่คุยวิชาการนะพี่น้องครับถ้ายกกุรอานและหะดีษเนี่ยผมบอกเลยว่ากำลังกล่าวเท็จ กับอัลลอฮ์และรอซูลทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ หะดีษ เขาไม่ได้พูดถึงดาราศาสตร์ ในอัลกุรอานเขาก็ไม่ได้พูดเขาพูดถึงฮิซาบคำนวณใช่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการดูเดือนออกเดือนเพราะนบีเนี่ยมาอธิบายพี่น้องครับบางทีกุรอานพูดโดยรวมในเรื่องของฮิซาบฮิซาบเรื่องอะไรอ่ะ คำนวณเรื่องอะไรคำนวณเรื่องอะไรแต่เวลามาถึงเรื่องการเข้าเดือนออกเดือนมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายไว้ไหมถ้ามีอธิบายไว้เอาเอาเอาตรงนี้เพราะเรื่องมันจะเกี่ยวเขาเรียกว่ามันจะเพาะเจาะจงในเรื่องนี้อธิบายไว้ไหมถ้าอธิบายไว้จบฉะนั้นเนี่ยผมถึงดีใจไงพี่น้องครับผมดีใจตรงไหนรู้ป่าว่าบรรดาซอฮาบะห์น่ะอิตติฟากเลยนะ อิจมาอุสซอฮาบะห์เลยนะอิจอิจมะของซอฮาบะห์เลยการเข้าเดือนออกเดือนไม่เอาดาราศาสตร์เป็นบรรทัดฐาน แล้วถ้าใครยึดเนี่ยถือว่าฮารอมด้วย ฮารอม สี่มัซฮับอัลฮัมดุลิลละห์เหมือนกันกีบารุอุลามะในซาอุดิอาระเบียทั้งหมดที่ไปดูเนี่ยไปดูเดี๋ยวหาว่าไม่เอาอุลามะเหมือนกันเขาไม่เอาดาราศาสตร์ เขาไม่เอา อ่ะแล้วแล้วก็แล้วยกมาได้ยังไงแล้วใครที่ยกอัลกุรอานและหะดีษมาที่ว่าเนี่ยดาราศาสตร์เนี่ยดาราศาสตร์เอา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 ซอฮาบะห์เขาไม่รู้จักเลยรู้อ่ะแล้วทำไมเขาไม่เอาเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาอธิบายอธิบาย อธิบายโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องการเข้าเดือนออกเดือนมีไหมถ้ามีเอาตรงนี้ก่อนแต่จะเถียงกันเรื่องอะไรรายละเอียดเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ดาราศาสตร์ต้องตัดไปก่อน เข้าใจตามนี้นะ ต้องเข้าใจตามนี้พี่น้องครับ บางคนบอกว่าเอ้ยแล้วอุมมุลกุรอของมักกะฮ์ อุมมุลกุรอที่คำนวณปฏิทินละหมาดเอออุมมุลกุรอเคยได้ยินว่าอุมมุลกุรอเขาใช้การคำนวณ พี่น้องครับในซาอุดิอาระเบียนะเขาไม่ได้หมายความว่าเขาปฏิเสธดาราศาสตร์ทั้งหมดอุมมุลกุรออยากคำนวณคำนวณมา ทำเป็นปฏิทินเขาเรียกว่าเป็นแนวทำทำได้ทำมาทำมาอยากเป็นปฏิทินปีต่อไปเนี่ยเธออุมมุลกุรอคำนวณไปคำนวณไป แต่เห็นไหมพี่น้องครับเวลาถึงเวลาเนี่ยทำไมซาอุดิอาระเบียเขาไม่ประกาศเข้าเดือนออกเดือนตามอุมมุลกุรอล่ะ ตามปฏิทินน่ะ ตักวีมอ่ะตักวีมุลอุมมุลกุรอน่ะอ่าแล้วทำไมไม่เอาอ่ะเขาไม่เอา เป็นแนวได้ว่ามันจะประมาณนั้นงั้นงั้นแต่เขาไปสิ้นสุดที่การรุยะการเห็นเห็นไหมพี่น้องครับ นี่จะอธิบายนะส่วนเอาละ จะเข้ากันจะออกกันจะใช้หะดีษเนี่ยมาถกกันนี่ มันยังมันยังพอรับได้วิชาการเข้าใจนะแต่ดาราศาสตร์เนี่ยพี่น้องครับบอกตรงเลยจบจบจบ จะได้เป็นบรรทัดฐานต่อไปนะแล้วก็ใครก็ตามที่ได้เอาอายะอัลกุรอานในซูเราะห์ยูนุสอายะที่ห้าเอามาเป็นหลักฐานว่าในการเข้าเดือนออกเดือนนี่อัลลอฮ์บอกไว้เนี่ยพี่น้องกำลังโกหกใส่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบะฮ์ซะผมก็เรียกร้องแค่นี้บังคับมีสิทธิ์ไหมผมไม่มีสิทธิ์บังคับใคร แต่ก็กำลังจะบอกว่าพี่น้องครับถ้าได้ยินใครก็ตามที่ใช้อายะอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกว่านี่เป็นหลักฐานในการใช้ดาราศาสตร์เข้าเดือนออกเดือนเขากำลังโกหก กับอัลลอฮ์และรอซูลโกหกต่ออัลลอฮ์และรอซูล พี่น้องจำสูตรนี้ไว้เพราะอีกหน่อยผมก็ไม่ได้อยู่นานคนที่เรียนรุ่นใหม่ๆก็จะได้เป็นสูตรต่อไปนะว่าจะใช้ยังไงก็อยากจะฝากไว้ว่าด้วยกับอะไรนะเราจะต้องอีหม่านศรัทธาต่ออายะอัลกุรอานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่สั่งอะไรมาสั่งยังไงเอาสั่งมาสั่งแบบไหนเออสั่งแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป ฉะนั้นเนี่ยเวลาเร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 าศรัทธาอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่น้องครับ ในอัลกุรอานเราอ่านอ้าวเราดูคำอธิบายอ้าวเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้อัลฮัมดุลิลละห์เราสบายใจ เราเรายึดอยู่ในตัวบทหลักฐานเนี่ยนะครับ นี่แหละคือคือคนที่จะได้อิลันญันนะห์ไปยังสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ประการที่สองมีอะไรเรายึดกุรอานไว้ก่อน